สวัสดีครับ ทีมงาน มือตะโพนไทย นายอาณัติ หอมจันทร์นะครับ วงปี่พาทย์นาฏเครื่องมอญหอมจันทร์ตอนนี้ กลับบ้านนะครับ ไปลงที่ดอนเมือง โอ้ ค่อยเดินนะเรา วันนี้เดินทางกลับบ้านนะครับ ที่ดอนเมืองจ้า ตอนนี้ที่เราอยู่นี่ ที่ปากเกร็ดเอภูเก็ตภูเก็ต ซื้อตั๋วไปลงที่ดอนเมือง กลับบ้าน เดี๋ยวให้เขาตรวจตั๋วก่อนนะครับ นั่งหมายเลขอะไรวะเนี่ย ว้าว กลับบ้านดีกว่า
Today, we hope to provide you with our best services.
โอ้ ที่นั่งเราอยู่นี่เองฮ่าฮ่าดูดิ
Thank you.
ว้าว ฝรั่ง อือหือ นี่ อากาศฟิวสวยมากๆนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเครื่องแล้วนะจ๊ะ
ท่านผู้โดยสารคะ อีกสักครู่จะมีการสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน
อือหือดูฟิล สวยงดสวยงามเหมือนกันนะที่กว้างเหมือนกันนะเนี่ย
กรุณาชมการสาธิตจากพนักงานต้อนรับที่อยู่ใกล้ท่านที่สุด
เอ้ย ตอนนี้ลังออกแล้วจ้า
Ladies and gentlemen, please give us your full attention for an important safety demonstration and look at the crew member demonstrating in front of you.
เดินทางไป ดอนเมือง กลับบ้านแล้วจ้า
In an emergency, this is the person you should look for instructions.
ก็ไปถึงโน่นก็ประมาณ ทุ่มกว่านะครับ
Thank you.
ทุ่ม มันทุ่มกว่าๆ ไปถึงหน้าดอนเมืองก็ขอ
เข็มขัดนิรภัย วิธีรัดเข็มขัด ให้สอดหัวเข็มขัดทั้งสองด้านเข้าด้วยกัน
มีรถมารับหน่อยนะ
ปรับสายรัดให้พอดีตัว
ไปแล้วออกแล้วนะจ๊ะ ทีมงาน มือตะโพนไทย นายอาณัติ หอมจันทร์นะครับ
ของท่านออกเดินทาง หากท่านมีข้อสงสัยใดๆสามารถสอบถามได้จากลูกเรือครับ
เดินทางคนเดียว
Safety Information Card is located in the seat pocket in front of you.
หนุ่มโสดนะจ๊ะ
Please read it carefully. If you have any query, please contact cabin crew.
โอ้
Thank you.
ไปแล้วจ้า
ท่านผู้โดยสารครับ อีกสักครู่เราจะนำเครื่องออกจากท่าอากาศยานเพื่อความปลอดภัยของท่าน
โอ้ ย
กรุณารัดเข็มขัดที่นั่งให้กระชับ เก็บโต๊ะหน้าที่นั่ง ปรับพนักที่เก้าอี้ให้ตรงและเปิดม่านหน้าต่างข้างที่นั่งของท่าน
ทั้งขาขึ้นขาลงเลยผมเนี่ย
และกรุณางดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดจนกว่าสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดจะดับลง สำหรับโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์ที่ใช้รีโมทคอนโทรลทุกชนิด
พศ
กรุณางดใช้ตลอดการเดินทาง
สองพัน
เที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินลด
ห้าร้อย
กรุณางดสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าบนเครื่องและในห้องน้ำด้วยครับ
หก เจ็ดนะจ๊ะ
ตามกฎการรักษาความปลอดภัยบนเครื่องกำหนดให้ผู้โดยสารปฏิบัติตามสัญญาณและเครื่องหมายเพื่อความปลอดภัยต่างๆบนเครื่อง
โอ้ย โอ้ย
รวมทั้งเมื่อได้รับคำแนะนำจากลูกเรือด้านความปลอดภัยครับ
โอ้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 ยมันเหมือนแบบมันสั่นๆเลยนะ
ขอขอบคุณความร่วมมือครับ Ladies and gentlemen, we will be taking off in a few minutes. Please ensure that your seatbelt is securely fastened, tray table is securely locked, and your seat back is upright.
นู่นนะ ครับเดินทาง ก็ไปถึงนู่นนะครับ
And please
ดอนเมืองไปลงถึงดอนเมืองแน่ มันทุ่มหนึ่งครับ
Passengers who have electronic devices, please keep them switched off until the fasten seatbelt sign is turned off. Mobile phone and remote control devices may not be used on board at any time.
ไปแล้วจ้า
Ladies and gentlemen, this is a non-smoking flight. Please remember that Thai aviation law prohibited
อืม
tampering with including electronic cigarette or destroying laboratory smoke detector.
ตั้งกล้อง ไว้ดีดีกว่า สวยงามเลย ว้า ว
Also, the law requires all passengers to comply with all right sign, placards, and crew member instructions.
ตึก ตึก
Thank you for your cooperation.
ฝนตกด้วยวันนี้ แถวจังหวัดปาเกตนี่ ภูเก็ตนี่ฝนตกมา วันนี้ฝนตกเหมือนกันนะนี่ สุดยอด อากาศเย็นดีนะทั้งนอกทั้งในด้วย ที่เราอยู่ทั้งในนี่ก็มันชื่นใจ แอร์ มีเจ้าที่มาบอกผมว่าห้ามดูดยา นู่นน่ะ ไปถึงโรง โรงจอดแถวดอนเมืองนั่นน่ะ ผมได้ดูดยาได้ ขอเงียบก่อนนะครับ ดูท้องฟ้าท้องเมฆกันนะ ดูฟิวสวยสวยสวยงามๆ
ท่านผู้โดยสารครับ สายการบินไทยไลออนแอร์ขอต้อนรับท่านสู่ท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพครับ ขณะนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาที เพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณานั่งประจำที่รัดเข็มขัดที่นั่ง และปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดจนกว่าสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดที่นั่งจะดับลง โปรดระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะ พร้อมทั้งตรวจเช็คสัม
การเดินทางกลับบ้านครับ ไม่ไกล แต่ไปถึงบ้านประมาณตีสองครับประมาณตีสอง นี่ห้าโมงแล้วเลย โมงห้าสิบห้า เดินทางกลับบ้านแล้วไปถึงบ้านประมาณตีสอง